หลังจากที่พวกเธอออกไปแล้วนะครับ มาร์กก็พูดให้โคแวกสงบสติอารมณ์ลง และก็บอกให้โคแวกเนี่ยหยิบเข็มขัดที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อที่พวกเขาจะได้ตัดเข็มขัดที่มีหนามแหลมนั้นออกมา ในขณะเดียวกันทางด้านห้องน้ำนะครับเบเวอรี่เนี่ยก็บอกกับอีกสองคนว่าเธอจะขออาสาเป็นคนฆ่าผู้ชายทั้งสองคนนี้เอง และเธอก็อธิบายว่านี่เป็นบทเรียนของเธอถือว่าทั้งสองคนเนี่ยสอนเธอละกัน และเบเวอรี่ปรารถนาที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จด้วยมือของตนเอง แต่แล้วนะครับพวกเธอก็สังเกตเห็นว่าผู้ชายทั้งสองคนนั้นเนี่ยสามารถหลุดออกไปได้ และกำลังวิ่งหนีไป พวกเธอก็รีบเข้าไปหยุดสองหนุ่มทันทีนะครับ และอลิซิสเนี่ยยังฟันแขนของโคแวกไปหนึ่งทีด้วย แต่ทั้งสองคนนี้ก็วิ่งมาที่ห้องเก็บของนะฮะ แล้วก็ล็อกตัวเองอยู่ในห้องเก็บของ ในขณะที่วันและอลิซิสเนี่ยก็เริ่มพังประตูอย่างบ้าคลั่ง อลิซิสก็ได้ตะโกนบอกทั้งคู่นะฮะว่ายังไงก็ต้องตายอยู่ดีแล้วออกมาเถอะ และก็ขอให้ทั้งสองหนุ่มเนี่ยทำให้เรื่องมันง่ายขึ้นอย่าขัดขืนเลย ในขณะเดียวกันครับด้านในห้องเก็บของแขนของโคแวกเนี่ยก็มีเลือดออกจำนวนมาก มาร์กก็เลยทำการรักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยผูกผ้ารัดรอบๆบาดแผลนั้น ส่วนข้างนอกนะครับอลิซิสเนี่ยก็สั่งให้เบเวอรี่ไปหยิบเครื่องมืออะไรบางอย่างจากโรงเก็บของมา และต่อมานะครับอลิซิสก็โทษว่าเบเวอรี่เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ทันทีนั้นเบเวอรี่ก็เดินหน้าไปที่โรงเก็บของนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหลังนั้นระยะสั้นๆ ด้วยความหงุดหงิด ต่อมาอลิซิสก็พบกระป๋องสเปรย์ในห้องครัว และก็เริ่มพ่นกระป๋องสเปรย์นั้นผ่านประตูห้องเก็บของที่ทั้งสองชายเนี่ยอยู่ข้างใน และก็ส่งผลให้ผู้ชายสองคนนี้เกิดอาการไอนะครับ แล้วก็หายใจลำบากมาก มาร์กก็ได้เอาผ้าเนี่ยมาปิดช่องว่างประตูนั้นครับ ทันใดนั้นนะครับก็มีคนมาที่บ้าน แล้วก็พบว่าเป็นแม่เลี้ยงของอลิซิสนะฮะที่ชื่อว่าซูซาน เธออธิบายว่าเธอตั้งใจจะไปเที่ยวนะครับ แต่ว่าเธอเนี่ยลืมพาสปอร์ต จากนั้นซูซานก็เดินขึ้นห้องไปเอาหนังสือเดินทางของเธอนะครับ ก่อนจะออกไปนะครับ เธอก็ได้บอกกับสาวๆว่า เธอสังเกตเห็นรถตู้สีน้ำเงินอยู่ข้างนอก และก็สงสัยว่าพวกเธอถูกปล้นหรือเปล่า แต่พวกเธอก็บอกนะครับว่าพวกเธอยืมรถของเพื่อนมา แต่อย่างไรก็ตามนะครับซูซานเนี่ยได้โทรไปแจ้งตำรวจแล้ว แล้วก็แจ้งให้พ่อของอเล็กซิสเนี่ยทราบเรื่องนี้ด้วย เมื่อซูซานพูดอย่างนี้นะฮะสาวๆก็ตกใจอย่างมาก แต่ซูซานก็บอกให้พวกเธอว่าถ้าตำรวจมาเนี่ยก็แจ้งไปว่าเป็นการแจ้งเตือนเท็จแล้วกันนะ แต่ในขณะที่ซูซานกำลังออกไปนะครับ เธอก็ได้ยินเสียงดังมาจากห้องเก็บของ และทันทีนั้นเธอก็สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างกำลังผิดปกติ อลิซิสก็แจ้งให้กับแม่เลี้ยงว่าพวกเธอเนี่ยแค่กำลังจัดงานปาร์ตี้ค้างคืนเท่านั้นเอง อลิซิสพยายามเกลี้ยกล่อมให้แม่เลี้ยงเนี่ยออกไปนะครับ แต่ทว่าอลิซิสก็ไม่สามารถเอาชนะความอยากรู้ของซูซานได้นะครับ และซูซานจึงตัดสินใจที่จะสืบสวนด้วยตนเอง และก็เลยทำให้ซูซานเนี่ยเดินมาถึงห้องห้องหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นห้องที่ทั้งสามสาวกักขังผู้ชายทั้งสามคนไว้บนเก้าอี้ในตอนแรก ทันใดนั้นซูซานก็ได้พบศพของอีวานถูกมัดอยู่ติดกับเก้าอี้นะครับ เมื่อความลับถูกเปิดเผยนะครับอลิซิสเนี่ยก็เดินมาจากข้างหลังของเธอ แล้วก็แทงเธอ ส่วนทางด้านเพื่อนของอลิซิสเนี่ยก็ตก